เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมให้กระผมดำรงตำแหน่งนาย,ยกรัฐมนตรีนับเป็นสุภาะสิริมงคลแก่ชีวิตและขวัญกำลังใจอันสูงสุดแก่กระผมและครอบครัวอย่างหาที่สุดไม่ได้กระผมมีความปลื้มปิติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น และขอเธอทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมทั้งจักมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนและความวัฒนาสถาพรของประเทศชาติสนองพระราชปณิธานตามพระประถมบรมโราชองค์การและตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ทุกประการในวาระที่ผมได้เข้ามาดำรงตำแหน่งในวันนี้ผมขอขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาที่ทำหน้าที่ที่ผ่านมาขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวไทยข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารและหน่วยงานทุกภาคส่วน ขอขอบคุณภาคร่วมรัฐบาลที่สนับสนุนตลอดจนภาคประชาสังคมเอกชนสำหรับความเชื่อมั่นและความไว้วางใจให้ผมได้มีโอกาสในการบริหารราชการแผ่นดินพี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพผมขอยืนยันว่าผมจะทุ่มเททำงาน ตามมาตรฐานจริยธรรมและความซื่อสัตย์สุจริตยึดมั่นผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญผมมั่นใจว่า4ปีต่อจากนี้จะเป็น4ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยวันนี้อยู่ท่ามกลางจุดเปลี่ยนสำคัญเรามีวิกฤตและปัญหาที่ต้องการทางออกอย่างเร่งด่วน ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจรายได้รายจ่ายความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนความมั่นคงสังคมการต่างประเทศสิ่งแวดล้อมกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมการทุจริตประพฤติมิชอบและอื่นๆอ,อีกมากมายที่ล้วนก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำ ความไม่เท่าเทียมและความยากลำบากผมมีความประสงค์ที่จะดำเนินนโยบายต่างๆที่ได้เตรียมไว้เพื่อแก้ไขวิกฤตบรรเทาปัญหาสร้างการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงในระดับมหาภาคไปจนถึงในภาคของครัวเรือนขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าบริหารงบประมาณภาครัฐ อย่างโปร่งใสมีประสิทธิภาพเป็นไปตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐสร้างความร่วมมือเชิงบวกกับภาคเอกชนภาคต่างประเทศทำให้ภาคประชาชนและราชการเติบโตไปพร้อมๆกันผมมีความตั้งใจที่ประสานประชาชนคนไทย ทุกภาคส่วนสร้างสังคมที่เคารพอัตลักษณ์เคารพความแตกต่างทางความคิดและเคารพกติกาในกรอบระเบียบและกฎหมายสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริงและตรงไปตรงมาในฐานะของตัวแทนรัฐบาล ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนร่วมกันเป็นพลังที่จะคอยผลักดันร่วมแรงร่วมใจกับรัฐบาลเพื่อนำประเทศไทยของเราไปข้างหน้าพี่น้องประชาชนที่เคารพผมขอให้คำมั่นว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพักเพื่อไทยจะทำงานอย่างหนักเพื่อบำบัดความทุกข์สร้างความสุข นำพาความเจริญให้กับประชาชนคนไทยและคนทุกกลุ่มอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งความหวังของคนรุ่นใหม่เป็นดินแดนแห่งความสุขของคนทุกวัยเป็นประเทศที่มีเกียรติและศักดิ์ศรีในเวทีนานาชาติอีกครั้ง นายเศรษฐาวีสินจะขอทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยเป็นรัฐบาลที่จะทุ่มเททำงานหนักรับฟังเสียงของประชาชนนำความสามัคคีกับคืนสู่คนในชาตินำพาประเทศไทยไปข้างหน้าและสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคนนับจากวันนี้เป็นต้นไปขอบคุณครับ